อ่าโอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่ เก้า กรกฎาคม เจ็ดโมงสี่สิบนาที ก็เหรียญนะครับ ผมได้โพสต์ขายเหรียญสองเหรียญนี้เนาะ ซึ่งเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์เนี่ย ปี สองสี่เจ็ดสอง กับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองสี่เจ็ดสอง เนี่ย จะเป็นเหรียญที่หายากมากๆ เพราะสมัยสงครามโลกนะครับ สมัยรัชกาลที่เจ็ด สงครามโลกครั้งที่สอง เออ สงครามโลกเนี่ย ไม่รู้ครั้งที่เท่าไหร่ก็ในคลิปใน YouTube เนาะ ถ้าพิมพ์ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ ปีพศนี้เข้าไป ไปดูประวัติร้านที่เขาขายกันน่ะ ที่ ที่น่าเชื่อถือเนาะ เพจดังอ่ะ อ่ะ ก็จะบอกว่าสองเหรียญเนี้ย ค่อนข้างจะแบบหายาก เพราะว่าเขาจะเอาเหรียญ นี่คือเงินแท้ เอาไปทำเป็นอาวุธปืน เพื่อใช้ในสมัยสงครามโลก จำนวนการพบเหรียญเนี้ยจึงน้อย เวลาขายทีจะมีขายแค่ครั้งละเหรียญ สองเหรียญแค่เนี้ยครับ แล้วตรงเนี้ยผมก็โพสต์เข้ามาในห้อง ห้องนี้เนาะ อ่า เนี่ยครับ คือคนปิด คนแรกโอนแล้ว คนที่สอง และคนที่สาม ดูสิครับ คือ ยี่สิบแปด นาที แต่ตอนผมโพสต์อ่ะ มันผ่านไป ยี่สิบเจ็ด นาที แทบจะปิดแบบนาทีเดียวอ่ะ ผมโพสต์ปั๊บ หนึ่ง นาทีเขาก็มาปิดเลย อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูห้องนี้นะ โอเคครับ โอเค เนาะ อ่า ทีนี้ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อ่า ดูของผมเนาะ นี่ กดหยุดแล้วอ่านเองนะครับ โอเค อ่ะ แล้วผมโพสต์ภาพอะไรบ้าง ผมก็โพสต์ให้เขาดูอย่างนี้ครับ อ่า แล้วก็โพสต์ให้ดูอย่างนี้ โพสต์ให้ดูอย่างนี้นะครับ แล้วก็โพสต์ให้ดูอย่างนี้ โพสต์ให้ดูอย่างนี้ แล้วก็โพสต์ให้ดูอย่างนี้ เนาะ อ่า หมดละ มันก็คือเหรียญ สองเหรียญนะครับ หนึ่งเหรียญไปละ อ่า สองเหรียญไปละ อ่า โอเค แล้ว อ่า หน้าเหรียญ หลังเหรียญ ทีนี้ ความคิดเห็นนะครับ <coughs> ความคิดเห็นในตัวนี้ จะมีทั้งหมด อ่า น้องเขาบอกว่ารับครับ ก็คือในเวลา ที่ผ่านมา สามสิบ นาทีเนี่ย ประมาณ หก นาทีนะครับ คิวที่สองก็มาเลยนะครับ คือแบบว่าอย่างที่บอกอะเหรียญเนี่ย ถ้าเป็นร้านปาหนันเขาขายคู่ละ สี่พัน ไงครับ คือผมขายสองเหรียญครึ่งนึงอะ สองพัน อะ ก็ปิดกันไวมากเนาะ อ่า โอเคนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ เรามาดูตรงข้อความ อ่า นี่ครับ ข้อความ อันนี้พี่พี่บินเดี่ยวเขาซื้อผมไปเหรียญหนึ่งแล้วเมื่อวานเนาะ อ่าเขาซื้อผมไปแล้วเมื่อวาน ซึ่งมันคือเหรียญ เหรียญสามเหรียญนี่แหละ อ่า เนี่ยตอนนั้นพระเศียรเอียงเขาไม่เล่นเขาก็ผ่าน แต่ตัวเนี้ยผมโพสต์ให้ดูว่าผมซื้อแล้วผมขายนะ เวลาเวลาใครก็ตามซื้อผมเดี๋ยวผมจะส่งคลิปอย่างนี้ไปให้นะครับ อันนี้ลูกค้าคนแรกที่โอนเงินมาให้ผม แล้วผมขายเหรียญน่ะ อัดเสี้ยวเนาะสามเหรียญ อันนี้มีทั้งลูกค้าที่ เอ่อขายเหรียญให้ผมก็คือคลิปแรกรวมกับที่ผมเนี่ยโอนเงินไปซื้อของลูกค้าแล้วก็ได้แบงค์มานะครับ อ่า พี่เขาก็นี่ให้ดูเห็นไหมครับ อย่างนี้ อ่า เนาะคร่าวๆ กดหยุดดูเองได้ อ่า โอเค เนาะ นี่โอนจริง โอเคนะครับ นี่เขาโอนมาเลย อ่า ให้เขาแจ้งชื่อที่อยู่มาเลย เนาะ นี่ชื่อพี่เขา เห็นนะครับ ของจริงนะครับ แล้วผมก็บอกโอ้โห โรงเรียนเลิก ไม่คิดเลย สี่โมงห้าสิบ รถติด ติดโคตรๆ เนาะ อ่ะ สุดท้ายก็ส่งให้พี่เขาเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ อ้าว ทีนี้นะครับ ก็ ซื้อกับผมเนี่ย ซื้อจริงขายจริง โอนจริงนะครับ โอเค ก็ดูน้องอีกคนนึง นี่ ผมจะลูดลูดลูดลงมา อ่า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  อันนี้ อันนี้ น้องเขาแบบกลัวไม่ได้นะครับ เอ่อ เขาบอก มีแอดไหม อ่า อันนี้เคยให้ดูเหรียญอื่นๆ แต่ก่อนเนาะ แต่ตรงนี้นี่ อันนี้เขาบอกว่าเขามาเจอที่เพจผมตรงนี้เนาะ เนี่ยเขาอ่านมาเจอ แล้วเขาก็ปิด ผมก็บอกว่า อุ้ย ประมาณว่าผมอึ้งไงว่าทำไมผมโพสต์แป๊บเดียวแล้วเขามาเจอเลยเขา ผมก็บอกว่าปิดหน้าเพจเลยเท่ดีด่วน เขาบอกปิดไปแล้ว เนาะ โอเค <coughs> อ่า ขอบคุณที่อุดหนุน <laughs> เขาบอกขายบอกผมก่อนก็ได้ เขากลัว เขากลัวจะไม่ได้นะครับ เพราะ เพราะเหรียญนี้ผมขายถูกมาก อ๋อ รู้ว่าเราอยู่ในกลุ่มนะครับ ราคามันสูง ไม่คิดว่าจะมีใครซื้อไวเนาะ อุ้ย คนเรียงคิวกันเยอะเลยอ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมโอน <coughs> เลขบัญชีเข้าไป เลขบัญชีผม โอเค <coughs> โอเคนะครับ อันนี้โอนเรียบร้อยนะครับ เงินเข้าจริงๆนะครับ โอเคเนาะ เมื่อกี้ผมเช็คเงินแล้วนะ เข้าครับ เข้า <coughs> จริงๆนาทีเดียวเนาะ ไม่ถึงสองนาที โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราเอาอะไรวางไว้แป๊บหนึ่งนะครับ พิงไว้แป๊บหนึ่ง ใส่หมวกรอๆก่อน อึ๊บ อ่ะ อ่ะโอเคนะครับ สรุปเหรียญเนี้ยผมก็นะ ก็จะเห็นเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแล้วเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้จะไปแล้ว โอเค จะไปแล้ว อ่ะ อ่ะให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็ทำไมต้องต้องอัดวิดีโอ เพราะว่ามันเราเราเคยมีเหรียญนี้ไง เราก็เลยอยากจะอัดไว้นะครับ เป็นอะไรที่สวยงาม เนาะ อ่า เราเคยมี คือผมผมซื้อเหรียญนี้มา ผมยังไม่ได้สัมผัสเหรียญเลยอะ เพราะว่ามันมันอยู่ในเมาส์ไงครับ เนาะ ก็ไม่ต้องแกะเนาะ จับไม่จับก็เหมือนเหมือนกันอะอ่า พลิกซ้ายพลิกขวาสะท้อนแสงให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ขึ้นลง เออ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ขึ้นลง ขึ้น ลง ขึ้นลง ซ้ายขวา อ่ะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ซ้ายขวา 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 <coughs> ขึ้นลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ซ้ายขวา ซ้าย ขวา โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ กิติทัศน์จำเนียนไว้นะครับ ซื้อจริงขายจริงเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราส่งแล้วเราจะเอาคลิปมาให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งโอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเค